สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวขนมที่ขายกันนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ได้ทาง ไลน์ at yim หนึ่งสี่สามหนึ่ง m ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่มี ไลน์ หรือว่าไม่สะดวกทาง ไลน์ นะคะ ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ไอ จี นะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ อันนี้ก็จะลงอัปเดตต่างๆนะคะ y squishy นะคะ นี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ มาเริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นเยลลี่ลูกตานะคะ นี่นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ มีตรงตานะคะ มีหลายสีให้เลือกค่ะ ก็มีทั้งหมด สาม สีตามนี้ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นกัมมี่โรลนะคะ ราคาชิ้นละ สิบ บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมที่ฮิตมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเยลลี่แบบนี้เป็นแผ่นบางๆนะคะ จะได้ทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ ราคานะคะ อันนี้ต่อแพ็คนะคะ แพ็คละ สิบ บาทได้ สาม ชิ้นนะคะ นี่นะก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบเยลลี่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะได้กระปุกด้วยนะคะ เป็นกระปุกน้องหมีนะคะ นี่นะคะจะมีทั้งหมด สาม สีให้เลือกนะคะ ก็อันนี้จะเป็นฉลากแบบนี้นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่แบบนี้นะ นี่นะคะ มีหลายชิ้นแล้วก็จะได้กระปุกด้วย สามารถเลือกสีเลือกรสได้นะคะ ราคานะคะชิ้นละ สิบ บาทนะ อันนี้คุ้มมากนะคะ ได้กระปุกด้วยค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นเยลลี่บอดี้นะคะ ก็ในซองนะคะจะสุ่มไปให้นะคะ มีเป็นสมองนิ้วฟันนะคะ มีตา มีหูประมาณนี้นะคะ ก็จะสุ่มคละแบบไปให้นะคะ มีซิปล็อกด้วยนะคะ สามารถเก็บได้ถ้าทานไม่หมดนะคะ อันนี้ต่อซองนะคะ ราคาซองละ ห้า บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะมาใหม่นะจะเป็นเยลลี่อุนจินะคะ ด้านในนะจะเป็นซอสนะคะ เป็นไส้แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านนอกจะเป็นลูกอุนจินะคะ อันนี้ก็สามารถตั้งได้นะคะ จะเป็นซองแบบหนาๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ อุนจิสอดไส้ราคาซองละ ห้า บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นลูกอมแหวนนะคะ ตัวนี้นะจะมีซอส dip นะคะ ก็คือสามารถจิ้มได้นะคะ นี่นะ นี่นะคะก็จะมีถังซอสให้นะคะ แล้วก็เวลาทานก็สามารถจิ้มแล้วก็จะเป็นรสนะคะ อันนี้จะมีเป็นรสองุ่นนะคะ ซองสีม่วง แล้วก็เป็นรสแอปเปิลนะคะ ซองสีเขียวสุดท้ายนะคะ รสสตรอเบอรี่ซองสีชมพูค่ะ ราคานะคะ อันนี้ซองละ ห้า บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ ก็อันนี้เป็นมาร์ชเมลโล่แบบรสเปรี้ยวๆนะคะ จะมีทั้งหมด สามรสให้เลือกนะคะ มีเป็นรสนี้นะคะ เลมอนนะคะ มีเป็นรสนี้แอปเปิลนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นรสองุ่นสีม่วงนะคะ ซองละ สอง บาทเท่านั้นนะ จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเม็ดอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ก็คล้ายๆนมอัดเม็ดนะคะ รสสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้หนึ่งซองได้หลายเม็ดนะคะ ราคาซองละ สอง บาทเท่านั้นนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเยลลี่กลมนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นเม็ดๆกรอบๆอยู่นะคะ อันนี้หนึ่งซองได้หลายชิ้นนะคะ ก็อันนี้สีซองต่างกันแต่ว่ารสด้านในนะคะ จะคละรสไปให้นะคะ เป็นผลไม้รวมนะคะ มีสีนี้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ซองละ สอง บาทเท่านั้นค่ะ เพิ่มเติมนะคะ อันนี้นะจะเป็นขนมสตาร์คัพนะคะ ก็ด้านในนะจะเป็นแบบขนมปังกรอบนะคะ กับครีมรสช็อกโกแลตนะคะ นี่นะ จะเป็นครีมแบบนี้แล้วก็จะได้ขนมปังกรอบเนี่ยหลายชิ้นเลยนะคะ อันนี้ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ ราคานะชิ้นละสองบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นรสเดียวกันนะคะ แต่ว่าฉลากสีไม่เหมือนกันเฉยๆนะคะ ชิ้นละสองบาทนะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบขนมแบบต่างๆค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ได้ทาง ไลน์ นะคะ แอท วาย ไอ เอ็ม หนึ่งสี่สามหนึ่ง เอ็ม ค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่มี ไลน์ หรือว่าไม่สะดวกทาง ไลน์ นะคะ ทักมาที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ อันนี้เดี๋ยวทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ใครนะคะอยากติดตามรูปสินค้าคร่าวๆนะคะ เข้าไปติดตามได้ที่ ไอ จี y squishy ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบช่องทางการติดต่อ ใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ใต้คลิปแล้วนะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ